อันนี้แม่นเมนูตอนเที่ยงพี่น้องหลังเที่ยง หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิเป็นเมนูตำ ตำรวมมิตรมีทั้งตีนไก่ ไส้กรอก หมูยอแล้วก็หอย
ใส่น้ำปลา
กระเทียม
ปลาแดกเที่ยงก็เบิดละ
พริกพอไหมนี่
พอหลาย
เอาแบบ กินวิ่งกระโดดลงหนองสาโลด อันนี้จะเป็นน้ำตาล
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องจ๋าสบายดีตอนบ่ายพี่น้องหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้ว
สบายดี
เมนูตำ บ่ตำก็กินสมพี่น้อง เนาะเป็นอาหารว่างหลังเที่ยง
คืออยากหัวแขว
ก่อนสิไปดำก่อนสิไป
ใหญ่มากมันสิหลักอายผู้สาวอีดอก
เลี้ยงงัวเนาะ
แขวค่ะ จักได้ผมโกรธแนวไผเนาะชัว
บรรยากาศดีพี่น้องอยู่ใต้ต้น
พ่อแม่บ่ผมโกรธลูกก็ผม
มะข้อ อยู่เถียงฝั่งนี้
อากาศเย็นๆผู้น้ำก็เต็มหนองล้นบิบิอยู่บาดนี้จะมันล้นคักบาดนี้
ฝนตก
พอแต่เดือน6มานี่ห้องน้ำมันก็เต็มหนอง
อยู่บนมือเมื่อวานนี่ เนาะมันก็เลยอัน
สองมื้อตกบนมื้อเนาะ
เต็ม
เขาก็เคี้ยววุ่นขึ้นบาดนี่โอ้ย
น้ำละเต็มให้เบิดสุให้พี่น้อง
ก้าน้อยเฮาว่ามันสิบ่งามบ่แล้วมันงามกว่าก้าเฒ่าเนาะ
แต่ว่าคิดว่าเขาปีนี้คือสิงามอยู่คันฝนบ่ถิ่มส่วงเนาะ
มันเคี้ยววุ่นขึ้นแล้วเด้บาดนี้
เมนูตำอีกแล้ว
หาเสาะขี้งัวไปใส่ บ่ลงไปทาง คนขี้ดินปกอัน แยงห้องกลางไว้ยังได้ปกเบิดซ้ำนะ
ใส่มะนาวลงไป
ปกรอบคันมันนะ ที่คิดตักขี้พุ่นเอาลง ได้บุญเอาเชียมโจกขึ้นมาเลย ถ้าได้แล้วจะได้บุญหัน
รสชาติ ไม่ต้องพูดถึงพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นโคกไม้แต่ว่ามันตำบ่เบิดดอก เนาะเราจะตำเครื่องมัน โคกไม้สมัยจักปีเลยยายรวยเนี่ยจักปีแล้ว
จักบ่ฮู้ จักปีจักศาสตร์
สมัยโบราณเขาเจ้าสิโคกสิเป็นโคกไม้เมื่อก่อนนะมีหลายใบอยู่แต่ว่า เขาขโมยไปเนาะเอาไว้เทียงไร่เทียงนา บ่ได้เอาเข้าบ้าน
โคกกับลักกัน
หายากได้ซุมื้อนี้โคกสมัยอันผู้เฒ่าเขาเจ้าอันนั้นเฮ็ดเอง มักทั่วยายรวยพี่น้องในข้างเนี่ย เมนูตำนะจ๊ะวันนี้ น้องทำนอนหลับเลยบ่ได้มานำ
เออ
เดี๋ยวกินตำแล้วก็สิพากันไปเลี้ยงงัว งัวก็เริ่มฮ้องแล้ว เอาปลาร้ามาซิมอน
เวลากับเบิดเลย
อันนี้อย่างอันนี้ปลาแดก หมดพอดี
ว่า
อันนี้ผงนัวบอก ผงนัวก็หมดพอดี ใส่บ่หลาย
เขาปวดหัวเด้
เป็นเอียง
ตามืดบ่เห็นอิหยังซัก
นอนหลายนั่นแหละ
แล้วก็ว่างลูกน้องกัน
ตำตำตำพอแล้ว โคกมันโคกน้อยพี่น้อง ก็เลยต่ำบ่ได้ เอาถือซากสิ นี่วิธีการตำบ่มีพี่น้องจ๋า นี่ จะเอาลงนี่เลยเนาะ มีทั้งตีนไก่ ไส้กรอก หอย หมูยอ เอาถือจานสิ แล้วบ่มีก็สิเทเครื่องมันลงไป เพราะว่าถ้าเราตำแซ่บแล้ว จังไดมันก็แซ่บพี่น้อง เนาะ โคกมันน้อย อยู่เถียงนี่บ่มีโคกใหญ่
ผมขอเย็น
แซ่บแน่นอน นี่ แล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน นี่แหละพี่น้อง อันนี้จะเป็นส้มตำคลุกนะวันนี้ คลุกให้เข้ากัน แซ่บแน่นอนเนาะ ตำเครื่องมันแล้วก็มาเทรวมกันแล้วกับ นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง อาจารย์มาซิมอน แค่นี้ก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเนาะ นี่ไงส้มตำเราวันนี้ เป็นกะละมังพอนะพี่น้อง โอ้ยบ่มีมากินได้มากินแก่บ่ฮะ มาแก่ใส่ไหม
กินแก่บ่มีบ่หำนะ
อันนี้ตำรวมมิตรนะจ๊ะ
บ่อยากมี
เว้ยพี่น้องเห็นแล้วน้ำลายไหล
กินแก่กินแก่ลงแสะสดเนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศ มาตำกิน
เละบวงเก็บมา
อยู่หางนา ว้าวว้าว
ลมเย็นๆโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บแท้แน่นอน
ไปลงไปไหล่
นี น่ากินบ่พี่น้อง
ไหลลง
เป็นตาแซ่บบ่ มามาพี่น้องจ๋าอาหารว่างหลังเที่ยง มามามาพี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ
กินอยู่โฮมคอกคือเก่า
เอามา กินแล้วไปเรียกงัวได้คำแล้วพอแห้ง
กินแล้วก็โตน้ำ
เอา
คำเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย กิน
กินกินกิน
กินแล้วไปเลี้ยงงัว
ตอนแรกว่าชวนน้องทำมาเพราะว่ารับนอนก็เลยบ่ปลุกซะอุตส่าห์ ลวกใส่กรอกไว้ให้ถุงหนึ่ง แซ่บด้วยใส่กรอก ตำก็จะออกรสชาติเปรี้ยว เผ็ด หวาน รสจัดๆเนี่ย เนาะ ตำสตีนไก่ เคยกินปะตำตีนไก่
แซ่บแล้วตีนไก่
ข้าวต้ม
คือรส
ต้มน้ำกับกรุบกรุบ น้องเมยเจ็บหัว ก็เลยหันไปนอน อยู่เถียง แล้วก็ทิ้นก็เอาในต้นนี่พี่น้องพอดีกินเนาะซ้ำเนี่ย ทิ้นน้อย มันก็มืดฟ้ามืดฝนอยู่เด้ คือฝนสิตกนี่ แต่ว่างเที่ยงในตกอยู่ แต่บ่แห้ง สรุปเศร้าแล้วบ่ไข่อะพี่มอน เผ็ดบ่ อร่อย ตำใส่หอยพร้อม หมูยอ หมูยอมันนัวอยู่แล้วเนาะ มันได้ลองใส่เส้นแก้วนำ ถ้าตำใส่เส้นแก้วมันแซ่บ มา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 กินนำกันพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกินหลายคนเนี่ย
มันไม่ต่ำแซ่บ
แต่เก้าบ่มีตำนะครับ หลายไปในกระเบิดถ้าตำอยู่พุ่นมันคนหลายมันญาติกันกิน แย่งกันกิน แต่อันนี้มีอยู่4คนมีไผแย่ง บ่ได้ใส่เส้นมะฮุง มันต้องใส่เส้นมะฮุงน้อยหนึ่งเนาะจักยุบหนึ่งอ่ะ อันนี้มีแต่เครื่องเน้นๆ มีปลาหมึกน้ำดอกใส่ปลาหมึกแซ่บ
แกทินลงน้ำแซ่บ ทินแก่ หัวกับห้องหาพระเจ้าอูบอูบ
นั่งหันมาพี่
หัวนะ
เลยเวลาเลี้ยงงัวแล้ว
ห้องหาพระเจ้า
ปกติบ่าย 2นี่ ต้องปล่อยงัว เนาะ4 โมง 5 โมงก็ไล่เข้าคอก ยามเช้าเขาเช้าแล้ว8 โมงก็มาปล่อย 11 โมงก็ผูกมากินข้าวพักผ่อน บ่าย 2ปล่อย ส่วนใหญ่ประจำคนเลี้ยงงัวจะเป็นยายบุญกับน้องเมย บางเทื่อก็ยายรวย เดี๋ยวก็น้องเมยเข้าโรงเรียนแล้ว สิ้นเดือนนี่แหละเด็กๆเขาสิเข้าโรงเรียน เปิดเทอมอยู่ลาวเราสิเปิดเทอมวันที่ 1 เดือน 9พัก3 เดือนเนาะ พักส่งเฮ็ดนา สิบ่เปิดคือไทย บ่ทันได้ค่ำสิได้ยินเสียงเขียดจะหน้าห้องแซวๆแล้ว
แซ่บไปชู
มะเขือเทศนี่กินนะ เขาบอกว่ากินมะเขือเทศผิวใส เขาบ่ได้ตัวใด อร่อยพี่น้อง แต่ว่าประเภทตำนี่ต้อง พอปลาแดก ถ้าปลาแดกแซ่บก็คือแซ่บ ถ้าตำบ่พอปลาแดกก็บ่แซ่บ มันอยู่ที่น้ำปลาร้า เมนูตำซุมื้อนี่หลากหลายเนาะพี่น้อง บ่คือสมัยตะกี้สมัยตะกี้มีตำบักหุ่งตำบ่กี่อย่าง ซุมื้อนี่มีเบิด ตำข้าวโพดตำตีนไก่ตำทะเล ตำหอยแครง สารพัดตำ ตำหยังก็ได้ แซ่บเบิดเนาะ ตำหอย ตำใส่ข้าวโพด ตำใส่สายบัวยังแซ่บเลย สายบัวก็นำเลิกบ่กล้าลงไปเอา ยังบ่ทันได้ไปยามโต่งมันมีป่าลงอยู่
มื้อเช้านี่ปลาดุก ใหญ่สองโต
เมื่อเช้าเดี๋ยวปลาดุกใหญ่สองตัวว่าซะ
ปลาดุกพันธุ์ตัวมันใหญ่ ตัวใดมันสิออกอยู่ทางนอกแล้วมันสิใหญ่ เขาใช้มันออกจากสางเนาะ ถ้ามันออกนอกมันใหญ่ได้ได
ไม่เรากิน
คือบ่ปล่อยมันออกนอกมันอยู่ในมันบ่ใหญ่
มันไม่เรากิน
ออกนอกแล้วป้าซ้ำมันสิใหญ่เด้อค่ะ แป๊บเดียว มันบ่แนวกินนี่ก็ได้
น้องซานี่ปกติ น้ำบ่ค่อยเต็มจักเทื่อมีข้างนี่ล่ะ ฝนตกแฮงจนเต็ม
ล้นบ่ โอ้เรียกผู้โยฮอดต้นอันนะพูต้นจิกพู คันได้เต็มแล้วก็กุ้มหอแรงเลย
น้องซานี่ก็มาปล่อยปลาใส่อยู่พรไทย
มันจะ
บ่
บ่ได้ปล่อยบ่
มันจะปลาเก่าจะถูก
มีบ่ปลาเก่า
มันไกลเถียงก็เลยบ่ได้ปล่อย
มันไก่เที่ยง ปล่อยกับว่ายังดอก
ตีนไก่
เมยมาเด้อ
ขออนุญาตแห่นตีนไก่พี่น้องเห็นตีนไก่แล้วคิดฮอดน้ำยาขนมจีน เดี๋ยวจากมื้อเสร็จกินอยู่อยาก
เป็นปีชุดนะเขาเอามาบอกปีชุด มันกระทินเห็ดเหงื่อกระปุ่นก็แซ่บได้ เคยกินแซ่บ กระทิน
เมื่อวานกินตำมะขาม คันกินพวกเปรี้ยวๆแล้วท้องไม่ค่อยดี
กดหอย
อร่อย แซ่บบ่จิมอน
และ
มันต้องตำใส่ตำทะเลพร้อมเนาะตำรวมใส่ปลาหมึกใส่กุ้ง ใส่กล่องครับ แซ่บพี่น้อง ตีนไก่อ่ะ เดี๋ยวกินแล้วที่ลงไปช่องตรง คันฝนตกแฮมันก็ลงอยู่ แต่มันบ้านหอดยามมันลง มันก็โตขึ้นโตลง กินเบิร์ดยายบุญ
3-4 คนจะเบิดเลย
เอาคนอยู่เที่ยงแล้วเบิดจะเหิงเอา หลายคนกิน
ตำพริก
ขนาดตำเต็มถาดยังเบิด แดดอ่อนๆ ครับ กินแม่ต้มมะเขือเทศเนาะ คอยบอกแพ้กับเสือคอย กินตอนมะเขือเทศแล้วผิวสวย แล้วกระดูกติดคอด้วย กินเยบน อร่อย หมดแล้ว ยังเหลือตอนมะพริกกับตอนมะเขือเทศ
เห็นเขาจับบางเทื่อเด็กน้อยก็ญาติกันกิน
กินไปกินมาก็อย่าเผ็ด
ญาติกินเกลือมตอนมะเขือเทศเห็นเด็กน้อยเขาญาติกินอย่างนี้เสียหนอ
กินก็ข้าวเที่ยงกันยังเยอะรวยมาเนี่ย
เออ แกงทำไมแน่มกป่าแน่
มื่อนี้เพิ่นซื้อข้าวมากินอยู่พี่ ขาดลงไปกินอยู่พุ่น บนไปหาคุจิรอน้ำถ่วมมันตื้นได้
คือ
เมื่อวานนี่เขาไปหาคุดได้เป็นพันโต
มาขอบคุณเลยเนาะ
เมื่อน้ำถ่วมมาห่วยโมงอะน้ำมากเมื่อวาน
อืม
มันยู่ขึ้นพุ่น ถ่วมเบิด แต่มันลงแล้ว
หัวบงบ่ได้ไปหัวบงเนาะ
คอยผู้ดาไปเก็บยังเล็บเต็มของ
มื้ออื่นไปคนหัวบงนะ
ไปคุดกระตื้นมันบ่ลงเลิกพี่น้อง
อืม
จีโปม น้ำมันถ่วมมันเฮิม มันย่านน้ำ
หลอกไปหัวบงหัวโมงมื้ออื่น
ถ้ามันคุดหัวมันก็อยู่ตื้นๆอ่ะ คุดลงเลิกแล้วน้ำมันถ่วม น้ำมันเฮิม มีเสียมอยู่นี่
มีเสียมดวงเดียวนะมื้ออื่นยังไปก้นก่อน
ถ้าดินแห้งแล้วแห้งก็เลิก ใครในแต่ยามฝนอย่างเงี้ย พี่น้องชุดไทยกับเบิร์ด
ชดชดหมด
แซ่บคักแซ่บมา
อยู่ที่หาคนที่รอเขาบ่ละก็ได้
พี่น้องจ๋า มาวันนี้บ่มีกันสิขอเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว
สบายดี
สบายด
สบายดี
สบายดี
ี
เบิ่งแน่เนี่ย
เดือมมาก <laughs> เหลือแต่ตา
อาตัก ยังเหลือแต่ต้นพริกแห้งกิน
สวด สวดถาดกินเกี่ยงตับเออกิจอนเล่นบ่นี่เออชดก็ไปบ่นี่
กินเบิด ต้นมักเล่นก็แซ่บนี่เล่นเอาแม่ใส่กล่อง
ชด
แซ่บ
แฉะบ่ถูก
โอ้ย
โอ้ยยาก
ว่าสิบ่เบิดก็ยังเบิดคือเก่า
จะหาเลี้ยงงัวแล้วบ่นี่ค่ำแล้ว
แก่เผ็ด
กับแม่ใหญ่บุญ
แซ่บนะ